สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เรายังยืนอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับด้านหลังผมเลยนะครับใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น Isuzu Mu-X 1.9 DVD นะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 จด 2020 นะครับได้เข้ามาเป็นสีดำเข้ามาสดๆร้อนๆเลยฝากระโปรงยังอุ่นอยู่เลยนะเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับใครที่หาอยู่ติดต่อด่วนนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ3เบอร์นะครับติดต่อหาโอ๊ตเพชรยนต์ด่วน เดี๋ยวจัดให้นะครับและที่สำคัญคันนี้บอกเลยเลขไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ที่หลังเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวโครงสร้าง ตัวรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถ PPV นะรถครอบครัว7ที่นั่งที่ได้รับความนิยม มากในบ้านเรานะมาดูกันนะครับด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับก็มีการปรับแต่งตัวกระจังหน้าไฟหน้ามาแล้วนะครับผม นี่ดูไฟหน้าของเขานะครับคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์มี daytime running นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูง built-in อยู่ในโคมแล้วนะครับอันนี้คือโคมเดิมนะครับ มันจะดูได้เลยเพราะว่ามันจะมี คราบเหลืองๆนะครับถ้าเป็นโคมที่ใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับมีแน่นอนนะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับอันนี้เจ้าของเดิมไปแต่งเพิ่มนะไปติดเพิ่มนะครับตรงนี้นะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยพวกรายละเอียดตัวไฟนะครับ โคมเดิมแน่นอนนะครับไม่มีร้าวนะครับไม่มีรอยร้าวนะครับเดี๋ยวเราทำการสปาให้นะแล้วก็พวกรายละเอียดตัวกันชนกระจังด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่าง นะ แล้วก็พวกรายละเอียดตัวคานหน้านะครับดูเลยนะอันนี้คือเดิมเดิมเลยนะครับส่องดูได้เลยนะครับไม่มีการชนหนักจากทางด้านหน้าเข้ามาอย่างแน่นอนนะสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ รถมาจากชลบุรีนะฮะงองูวแหวน7486นะครับชลบุรีสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ดูกันต่อรายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้ด้วยความเป็นสีดำนะอันนี้แค่เอามาล้างเฉยๆยังไม่ได้สปาใหญ่นะครับอันนี้แค่ล้างเท่าที่ดูคันนี้ ริ้วรอย มันมีบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับคันนี้แล้วก็ตัว เนี่ยสีเสือนะครับ นะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นก็ สีเดิมแน่นอน นะแล้วก็ตัวล้อคันนี้ให้ล้อแม็กอลอยนะครับ two-tone ปัดเงานะครับขอบ18รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับเป็นปีติดรถมาปี 2019 นะครับก็คือดอกยางก็ยังใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมพวกรายละเอียดซุ้มล้ออะไรก็เดิมๆนะครับก็มีคราบโคลนติดรถมันยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็คันนี้ ให้ดิสเบรกมาทั้ง4ล้อแล้ว นะครับทั้ง4ล้อเลยคู่หน้าคู่หลัง นะครับ ดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างภายนอกนะครับเริ่มจากบนหลังคานะคันนี้จะเห็นได้ว่าจะมีราวแหลกนะครับจะเป็นสีเทานะ รายละเอียดตัวหลังคาก็ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มอะไรนะครับพวกราวแหลกอันนี้ก็รายละเอียดดีนะครับรายละเอียดเดิม ไม่มีรอยถลอกนะครับ นะมีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองแล้วก็จะมี ติดกันศาสตร์มาให้กระจกก็จะเป็น part เดิมที่ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ นะกระจก part เดิมหมดที่จับเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับมีกันรอยมาให้นะครับ อันนี้ ในส่วนของภายในนะครับคันนี้ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะดูฝั่งคนนั่งด้านหน้าก่อนละกันนะครับพวกคอนโซลนะครับจะเป็นสีดำหมดนะ นี่ช่อง cool box นะครับตัวเก๊ะ เก็บของอะไรต่างๆนะครับอันนี้ มันยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้คือรถเข้ามาผมมารีวิวให้ดูก่อน นะ เนี่ยพวกเบาะอันนี้ก็คือ วัสดุดีแน่นอนเบาะ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีขาด นะครับตัวนี้ไม่มีขาดนะแล้วก็พวกตัวโครงสร้างเสา A นะครับ น็อตเดิมหัวน็อตไม่มีไขนะครับไม่มีร่องรอยการไขน็อตนะประตูไม่มีตก นะครับแผงประตูก็สวยงาม นะส่วนเสา B นี่ก็เช่นกันนะครับ ดูเลยนะครับตัวหนังสือเนี่ยยังเห็นชัดเจนคมๆแบบนี้เลยไม่มีพ่นสีทับนะครับไม่มีการ ไขน็อตนะครับบานประตูอันนี้คือบานเดิมติดรถนะครับเหลี่ยมสันตรงนี้ชัดเจนเลย ส่วนรายละเอียดที่มันเลอะๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปทำสปากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ดูกันต่อเนี่ยด้านหลังนะครับ ที่นั่งฝั่งซ้ายนะครับให้ดูทั้งหมดเลยเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกันนะครับด้านหลัง นะอันนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่ พับได้ นะครับ รายละเอียดตัวพรมต่างๆนะครับ นี่ ไม่มีร่องรอยของการเปียกน้ำหรือจมน้ำอะไรพวกนี้คือรถไม่มีอุบัติเหตุแบบไปคว่ำในน้ำจอดแช่น้ำเงี้ยไม่มีพรมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเบาะที่นั่งด้านหลังนะครับอันนี้ก็ อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเกือบ 100% นะครับไม่มีขาดเลยนะครับดูเลยรายละเอียดนะ นะครับเนี่ยตัว ดูโครงสร้างนะครับตัวซุ้มล้อหลังนะครับรายละเอียดอันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆแม็กลายเดียวกันทั้ง4เส้นนะครับให้มาเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้คุ้มมากนะ นี่ดูด้านท้ายกันต่อนะครับรายละเอียดตัวด้านท้ายของเจ้ารถคันนี้นะครับรายละเอียดเดิมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูฝาท้ายกันชนจะมีเพิ่มเติมมาจากเจ้าของเดิมก็คือตกแต่งตัว คิ้วตัวนี้นะครับ ที่เป็น มันจะเขียนคำว่า Mu X นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะมีแสงนะน่าจะเหลืองแสงนะอันนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งที่จะเปิดท้ายเป็นโครเมียมมีสครับเพจท้ายนะครับมีมาให้ พวกรายละเอียดตัวกันชนไฟท้ายต่างๆ อันนี้ก็คืออยู่ใน รายละเอียดดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟท้ายก็เหมือนกัน รายละเอียดสมบูรณ์นะครับ ไม่ร้าวไม่หมอง ไม่มีไอน้ำเกาะในตัวโคมนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดู นะครับ อันนี้พอเปิดด้านท้ายให้ดู อันนี้เบาะมันสามารถปรับได้นะครับ พับได้แบบนี้ นี่ สามารถพับได้ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเก็บอีกทีนึงนะครับ มันก็คือตามการใช้งานเนาะมันเป็นคราบเริ่มเป็นเหมือนผ้าสักหลาดอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปปรับสภาพนะครับ แล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับ ตะเข็บต่างๆ สีด้านในนี่คือด้านๆเลย นะครับ ด้าน หัวน็อตเดิม นะ ตัวน็อตยึดประตูเดิมไม่มีไขนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันตะเข็บอะไรต่างๆ เดิมเช่นกันนะครับ สีด้านหมดนะครับ มีแต่คราบเลอะนะครับ ไม่มีร่องรอยการเก็บสีสาดสีไม่มีนะครับ เนี่ยเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ ไม่มีเลย สวย แล้วก็ตัวประตูท้ายก็รายละเอียดเดิมนะครับ แผงประตูไม่มีรอยครูดอะไรพวกนี้ไม่มีนะ รอยกระแทกของแข็งพวกนี้ไม่มี รายละเอียดดี ตัวขอบสันประตูนี่ก็ชัดเจนนะครับว่า ไม่มีสีกระเทาะเลยรูปไปนะ เนี่ยปิดมีกล้องให้ด้วย ปิดได้สนิทนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของฝั่งขวานะครับ รายละเอียดแผงประตูสวยงามนะครับ รายละเอียดตัวแผงประตูนะครับ ไม่มีริ้วรอย นะครับ บุหนังด้วยนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบเป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับ ตัวเบาะชัดเจนนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อีกเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ เบาะหนังสีดำ เบาะนิ่มมาก นี่ พับดูนะครับ ตัว พรมอะไรต่างๆ ด้านนี้นะฮะ ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีความรู้สึกเหมือนแบบชื้นๆอะไรเงี้ยไม่มีนะ ไม่มีจอดแช่น้ำจมน้ำมาแน่นอน ด้านหลังนี้ก็คือถ้าพับเบาะไปนี้ วางของแนวราบแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะสำหรับนี้ก็เหมาะกับครอบครัวนะครับ คนที่มีครอบครัวใหญ่ นะครับ ที่ต้องการแบบว่าขนคนเวลาไปเที่ยวพาพ่อแม่ลูกเด็กเล็กแดงอะไรพวกนี้ไปตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้และที่สำคัญมันไม่น้อย นะครับ เป็นสีหายากที่นานๆจะเข้ามาด้วยนะครับ ให้ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแผงประตู แผงประตูไม่มีริ้วรอยเลย นะ ดูเลยนะครับ รายละเอียดตัวหนังตรงนี้นะครับ บุหนังมาไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนะแดชบอร์ดควบคุมกระจกนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ พับเก็บไฟฟ้านะครับอันนี้ออโต้ฝั่งคนขับ นะ แล้วก็นี่เบาะของผม พอขึ้นมานั่งเบาะปรับไฟฟ้า นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ใช้งานได้นะ เรามาดู รายละเอียดตัวคอนโซลฝั่งคนนั่งกันบ้างคนขับกันบ้างนะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อน นะครับนี่ดูเลยนะฝั่งนี้เริ่มจากเลขไมล์ก่อนนะ ไมล์ 54,000 นะครับ 54,958 กิโลเมตรก็เกือบจะ 55,000 นะครับแต่ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับปี 19 20 21 22 รถ 4 ปี ไมล์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ รถไม่ช้ำเยอะ และจากสภาพเท่าที่ดูนี้รถคันนี้ก็คือ เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษารถดีนะครับขนาดเราแค่ล้างเรายังไม่ได้ขัดเคลือบอะไรนะ ริ้วรอยน้อยมาก นะแล้วก็คันนี้ มีพวกตรงที่วางแก้วน้ำเขามีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ เหมือนจะมีตกแต่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรที่เหลือรายละเอียดเดิมนะครับกระจกก็พับปรับไฟฟ้ามี ระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันแล้วก็โหมด A off อันนี้ก็มีมาให้ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ สภาพสวยนะครับสภาพดี ตัวหนังหุ้มพวงมาลัยแทบไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ แล้วก็ตัวพวกตัวหนังสือรายละเอียดตรงนี้ก็คือไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยกระแทกนะครับขีดข่วนก็ไม่มี นะครับมีตัวในส่วนของตัว cruise control มาให้ด้านขวาด้านซ้ายก็จะเป็นความบันเทิงตรงหน้าจอนะครับมันสามารถใช้ เพิ่มเสียงได้นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเนี่ย เห็นไหม นะ เดี๋ยวเราเบาเสียงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ โหมดความบันเทิงฟังก์ชันพื้นฐานนะครับก็ FM AM ใส่ CD นะครับ Audio เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมีกล้องมองหลังมาให้1ตัวนะครับอันนี้ใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของตัวกล้องนะครับไม่มีปัญหาคันนี้จะมาพร้อมแบบอนาล็อกนะครับเป็นแบบหมุนๆแบบนี้ นะใช้งานได้ปกติแอร์เย็นดีนะครับแอร์เย็นดี มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ มี shift lock ให้ด้วยนะครับก็รายละเอียดดีครับคันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างสปาทีนึงบอกเลยว่าสวย นะแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดรถมา ที่บังแดดด้านหน้าสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกนะครับไฟส่องแผนที่ด้านหน้าก็เป็นแสงสีเหลืองนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ใช้งานได้ปกติมีจออ๋อลืมพูดไปมันมีจอ ด้านหลังมาให้ นี่10 นิ้ว ในทุกรุ่นของ Mu-X มีมาให้นะครับอันนี้ใช้งานได้ปกติเลยโอเค พาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้ม นะไม่น้อยแต่ราคายังไม่มานะผมต้องบอกก่อน เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวถ้าราคามายังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนึงนะมาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร DDI Blue Power นะครับผมมาพร้อม BJ Turbo และ Intercooler นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดห้องเครื่องเดิมนะ ดูเลยเนี่ยรายละเอียดเดิมหมด นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับจุดแต้มสี mark ต่างๆจากโรงงานยังเห็นได้ชัดเจนนะครับพวกตัว จุดยึดฝากระโปรงหัวน็อตนะครับตามซอกพวกนี้ก็คือเดิม นะครับคานหน้าเดิมหมดเลย นะไม่มีชนหนักอย่างที่บอกไปนะครับเพจอันนี้ก็แผ่นเพจเดิมติดรถนะครับหัวน็อตดูได้เลยนะไม่มีรอยไขนะครับตรงนี้ไม่มีรอยไข หัวน็อตพวกนี้ก็ไม่มีรอยถูกไขไม่มีขยับเลยนะ คานหน้านะครับ เดิมๆหมดเลย นะ ฝากระโปรง น็อตเดิมตามซอกอันนี้ก็คือเดิม ตัวเหลี่ยมฝากระโปรงนี่ก็คือเดิมๆอีกเช่นกันนะครับซีลต่างๆนี่เล็บยังจิกเข้าอยู่นะ ฝากระโปรง ลูบไปเนี่ย เนียนมือนะคันนี้นะครับผมแล้วก็มีพวกสติ๊กเกอร์ label ต่างๆติดอยู่ครบนะครับแผงฉนวนกันความร้อนก็ติดอยู่ครบเช่นกัน นะ ก็ถือว่า ครบสำหรับคันนี้นะในตัวเลขไมล์แล้วก็สภาพนะครับน่าใช้ นะครับสำหรับ Mu-X 1.9 DVD ปี 19.20 คันนี้ไมล์ 54,000 ราคายังไม่มานะเดี๋ยวจะให้ทางกราฟิกขึ้นราคาให้ภายหลังนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาแต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับ ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อมาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ